สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคนนี้ก็ว่าตามเลขฮานอยคือเก่าเนาะนะครับสำหรับเลขรวมน้อยจอน้อยนะครับก็มีผลงานให้ชมคือเก่านะครับ
ยังมีผลงานอยู่คือเก่าล่ะครับ
อ่ะมาชมชุด
ครับ
อันนี้ชุดอืมอันนี้ชุดร่วมเนาะพอลลี่เนาะ
ชุดร่วมครับร่วมงาน
ชุดร่วมเขาหาสามด้วยนะครับคือบอกสองศูนย์พอลลี่
ฮะ
สองศูนย์ก็มีอยู่คือบอก
ก็แล้วมีอยู่ติ
นี่นะวีพีเนี่ย
เออแม่นๆเลยอ้อ
มาอ่าพอลลี่ลงมาเบิดด้วยพี่น้องนะครับ
บ่แม่นเฒ่าแล้วติหึ
อืม
ผลงานของอันชุดร่วม
ครับ
วันที่11ครับ
ครับผมมีหาสามกับสองศูนย์เนาะ
ครับ
ตัวอื่นตรวจเบิดไปเนี่ย
แม่นแล้วครับ
ตรวจเบิดแล้วเนาะมั่นใจเนาะ
ครับครับ
อ่านะครับต้องทวนแล้วจะหน่อยแล้วนอนดึก
อันที่ว่าสามตัวอยู่ไสคือได้ยิน
ลาวสตาร์
เอออ่ะลองชุดเล่า
ลาวสตาร์ครับ
อ่าชุดรถสตาร์เนาะ
ครับ ผลงานนี้เด้อครับ
อ๋อมีเฉพาะกิจเนาะ
ครับ
เฉพาะกิจเนี่ยจับไม่ได้จับสามหาเนาะครับก็ออกสามหาเนาะมีในชุด
ครับครับ ครับ ไปนี้จับบ่เก่ง
เฉพาะกิจ อืม จับซอยกันนะครับเพื่อนมาซอยกันจับซอยกันอืมจับไปเก่งเก่าต้องไปรีกอะไรที่เอานะครับเดี๋ยวไม่เขาไม่รู้ธรรมดา
ครับจับช่วยกันครับ ครับ
แล้วก็มีผลงานในเสมอดอก
อันนี้ก็ อันนี้ก็จับบ่เก่งแต่ว่าแฮ่งมีผลงานให้เห็นอยู่เด้อครับเด้อคือว่าว่างให้จับเองอยู่
อ่านะครับ มีสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
มีอันปกตินะครับ ปกติมาสิบเอ็ดแต่ว่าบ่ได้จับให้บ่ได้จับหนึ่งศูนย์เนาะนะครับ
ครับ
อ่านะครับ ตามนี้นะครับวัด VIP นะครับ
อ๋ออืม
แปดศูนย์กับสองศูนย์นะครับพอลี่มีสองศูนย์เนาะบ่ได้จับให้นะครับ
สองแปดศูนย์ครับ
เออบอสนี่แม่นสองศูนย์ข้างหลังนี่แม่
อ๋อสองศูนย์ครับ
เออแปดศูนย์มีนะครับแปดศูนย์มีแต่ว่าบ่ได้จับนะครับ กับสองศูนย์ก็มีนะ VIP เนาะบ่ได้จับมาสองอันเลยนะครับ
ครับ
อืม
ก็
เสียดายอยู่
เด็กเด่นกับเขาครับเด่น
เดินเข่าอยู่แต่ว่าจับซี่ได้หลาย <laughs> เงือดอยู่เลยเนี่ย เออ
จับจับสี่ดิ
นั่ง เอาซี่สามตัวพวกเนี้ยเด่นสองตัวจับซี่สามตัว <laughs> จริงๆมันต้องคนละครึ่งแน่เห็นหน้ากันไรนะ
อืม
จับสองศูนย์เลยแล้วกัน
โอ้ยเบอร์เบอร์
คนตาลายติ
อ่านะครับเอานะครับผู้ที่เราผู้เฒ่าซอยกันเนี่ยต้องจับซอยกันนะครับ
เอาเบอร์น้อยหนึ่งเบอร์น้อยหนึ่ง
มันเทศหลายอย่างเดี๋ยวก็เรื่องไม่เรื่องนั่นนะมันกันหลายอันเราก็คิดหลายเนาะ
เบิ่งชุดร่วมของวันที่
อืม
สิบสองครับ
มาจุดร่วมด้วยนะครับ เอาไปตัวอย่าง
จุดร่วมของวันที่สิบสองมีลาวสตาร์ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเก้าสามหกแปดจับคู่เก้าหกสามแปดสามหกเก้าแปดเลขเบิ้ลเก้าเก้าสามสามพิเศษปกติ VIP เจ็ดสี่เก้าห้าจับคู่เจ็ดเก้าสี่ห้าสี่เก้าเจ็ดห้าแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับ ตามนี้ได้อนะครับ อืม ถือว่าเป็นชุดร่วมเนาะนะครับ ชุดร่วมก็มีเขาเจอสองเจอสามอยู่ครับอืมไปเบิ่งใส่กับเบิ่งใส่กับชุดเจาะอืมต้องคอยลงทุนก็ได้เนาะจะได้ง่ายนะครับจะมีจุดเจาะลาสตาแต่พอคิดนะครับ
ครับ
กาชาติเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้เป็น คือเบิ้นอยากมาดีแท้ล่ะหึ
อืมมันก็เป็นช่วงมันจังหวะมัน
เนาะ
คือว่านแล้วมันจะศูนย์เห็นไหมศูนย์เต็มเลยว่านน่ะ
อืมเจ็ดอิหยังก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะอิหยัง
อืมครับศูนย์มาหลายคือกันนะ
700เมื่อวาน
เจ็ดร้อย
เออ อ่ะวันนี้โชว์ชุด
มื้อนี้ก็มันอาจมันสิมีสังเกตเด้อครับคันคิดว่าเบิ้นสิมา
อืม
มันสิมีเลขเบิ้นไว้ให้
อืม
ทิ้งไว้ให้อยู่ภายในช่องของมันน่ะ4 4ตัวไอ้6ตัวแดงนี่
ครับผม
เนี่ยครับ
อืม
คันแม่นเลขเบิ้นมาก็สิมาอยู่อันนี้ล่ะ
อ่ะเป็นตัวอย่างลาสตาร์
อ่าตาไล่ลาวสตาร์สี่เก้าห้าจับคู่สี่สองห้าหนึ่งสี่แปดสองเก้าเด่นเก้าเฉพาะจิตหนึ่งหกห้าจับคู่หนึ่งสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามหกศูนย์เด่นหกกาชาดหนึ่งเก้าศูนย์จับคู่หนึ่งหกเก้าหกห้าเก้าหกศูนย์เด่นศูนย์แค่นี้เด้อ
เป็นศูนย์ได้นะครับจับเอานะครับสามตัวนะครับ ตัวแดงเขาสามารถจับเองได้เนาะ
ขึ้นอีกจักหน่อย
ครับครับ
อืมจับสองตัวก็ได้คือกันนะครับสำหรับในทางพอลี่เด้อนะครับ อืมเอามาเบิ่งชุดยอดนิยมนะครับชุดยอดนิยมพอลี่เออนะครับเพราะว่าจับมาถือแต่ว่ามาดีอยู่
มื้อวานนี่จับบ่ถือซื่อๆเดะแต่ว่าม่านมาดี
มาถึงสองเลย ครับ มาถึงสองหมดเนาะว่านเนาะ
ครับ
ถือว่าให้พี่น้องจับดีว่านเนี่ยพ่อวีพี่แตกบนจากรางเนาะ
แม่น
อ่ะเบิ่งไว้พี่น้องนะครับสำหรับในทาง
ขึ้นอีกขึ้นขึ้นอ่า
กันนิดนึงพอลี่นะครับอ่านะครับอาจจะมีพิเศษนะครับ 4 6 2เด่นศูนย์นะครับ 8 4 2 4 0 4 8 6 นะครับ ชุดพิเศษ ชุดปกติ 992 นะครับ เด่น2นะครับ จับ 0 9 2 1 9 2 9 1 นะครับ VIP 2 2 0 นะครับ เด่น6นะครับ จับ 2 4 4 0 6 0 2 6 นะครับ นะครับ ชุดนี้ชุด
ครับแต่สังเกตให้ดีนี่มันสิมีเลขเบิ้ลไว้ให้เด้อครับเด้อ
อืม อืมอืม
แต่เบิ้ลก็เบิ้ลออกอีหลีเด้อยู่ในนี่ล่ะ
เออ ครับ อืมนะครับจังชุดวีพี่เนี่ยก็เห็นทั้งสองเนาะซีซีก็ได้นะครับ
ครับ
เขาก็อาจจะเป็นเก่าๆที่ไม่ได้ตรงกันนะครับ
ครับเบิ่งเลขตรงกันเอา
ห้าเลขเบิ้ลเนาะนะครับ
ครับ
เอาให้โชคให้มานได้อนะสำหรับทางพอดี
อืม
อืมก็ถือว่ามีผลงานพี่น้องในเบื้องอยุสมืออยู่เขานะครับ มีเขาหน่อยเขาร้ายนะครับ แต่ว่าก็โอ้ ชุดเจาะปกติวิเศษวีพี่มันคือคักแต่ว่านะ
อา มันเป็น
วีพี่จับถือน้อยวันเนาะโอ้ยทั้งเบื้องหลัง
คักขนาดเดะ
เข้าบนล่างจ้ะ
เออปกติก็ยังเข่าอีกนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับบริจับ
ชุดยอดฮิตนี่มันเข้าดี
เอาเมื่อวานซื้อไหนคือซื้ออยู่คือว่าต่ำจังอะ
เอ่อมันเขาจับมาถืออืม
ว่าเราบ่ได้ไปซื้อ VIP เดะ
เออ
ว่า
ติ
นะครับ
คือ
นะครับก็คือว่าล่ะมันหลายน้อยก็มันก็แต่ว่าอยู่ในสามเอาเนี่ยล่ะ
เราเลือกเอา แม่น
อืม
ซื้อปกติว่ะ
แต่ละคนก็มักเหมือนกันดอกเลขมันมันว่าคือกันเนี่ยคนก็มักหลักศูนย์บางคนก็มักหลักแปดจังซี่นะแต่พี่น้องเพิ่นจับได้เนาะพอดี
ครับ
แต่ว่าพอดีก็จับให้มันสี่คู่เลยล่ะมักนับก็ซื้อเอา
ครับครับ
บ่มักจับเองเด้อนะครับ แต่มันมีแม่แบบไม่ละหกตัว
ครับ
เนาะพอดีเนาะ
แต่ผลงานมันก็ถือว่าดีดอก
ดีดีดีอยู่ตามเบิ่งนะครับอืมไว้ใจได้อยู่นะครับ
เอาเบิ่งชุดรวมไทยแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เด้อ
อืมจุดรวมเนาะอืม
ครับ
ลงแล้วพอดีนะครับ
เอาเบิ่งอันของลาวสตาร์แคปหน้าจอไปเด้อครับ มันมีเลขเบิ้ลเด้อครับ ช่วงนี้มันเบิ้ลมันออกหลาย
ยกขึ้น เออ
เบิ้ลมันออกดูก็เลยยายอยากให้ระวังเบิ้ลนำแหน่ไอ้เฮ็ดมาก็มีเบิ้ลอยู่ดอกแฮ่งบ่อยากจับเบิ้ลซื่อๆ
ครับอ่ะลงเลยครับ
ของไอ้ชุดยอดนิยมครับ
อืมจะนำโยมได้อนะครับจับดีได้อนะพี่น้องนะครับว่านเนี่ยปกติก็วีพี่เขาเนาะ
ครับครับ
พี่เสียบก็ร้อนมาเลยในช่วงนี้คือว่าได้นะครับสามน้อยเนี่ย
กินบ่ได้เลย300นี่เข้าดี
สามน้อยคนใจได้นะครับ จับดีนะครับมาบังนะพอลี่จับจับเองเนาะพอลี่เนาะ
ครับ มันมีเลขเบิ้ลไว้ให้เด้อครับ ทิ้งไว้ให้แล้ว
ครับช่วงให้มานเด้อนะครับไอ้รวยยกช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องมีตัวรวยละวันหมอรวยปันโชคนะครับ หรือไปติดตามช่องในรัฐบาลไทยก็ช่วงหมอรวยรวยทรัพย์เนาะนะครับเออแมน <laughs> หมอรวยช่วยได้โอ้ยว่างวัน
หมอรวยพารวย พารวยว่าแม่นติ
หมอรวยช่วยได้พารวยเออก็ถึงจะดอกจ้า
ติ หมอรวยพารวยติ
ตอนนี้ช่วยได้ก่อนเนาะนะครับอ่าให้โชคให้มานกัน ขอบคุณพอดีหลายที่แบ่งปันในทางดีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เอาละอ่ะสำหรับในทางดี ลงหอยซุมือนะครับ พี่น้องก็ถามมาอยู่ลงเวลาไหนลงซุมือนะครับ <laughs> นะครับให้โชคให้มานกันเด้อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ.